แนะนำบทนัวบทนัวเป็นบทมักกิยะมียี่สิบงการบทได้เริ่มด้วยการที่อัลลอฮ์ทรงส่ง,งนบีนัวอะลัยฮิสสลามเพื่อประกาศเผยพร่จธรรมและตักเตือนหมู่ชนของเขาให้ระวังการลงโทษของอัลลอฮ์บทนี้ได้กล่าวถึงการต่อสู้ของนบีนัวการอดทนของเขาการเสียสละของเขาทั้งกลางคืนและกลางวันทั้งโดยทางลับและเปิดเผยครานั้นก็ตาม หมู่ชนของเขาก็หาได้ความสนใจแก่เขายิ่งกว่านั้นพวกเขายังอยู่ในการหลงผิดและการดื้อรัน้นหลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวเตือนพวกเขาให้รำลึกถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์และความดีงามต่างๆของพรุงผ่านทางนาบีนฮวอะัยฮิสลาเพื่อให้พวกเขาขยันมั่นเพียรในการจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์และพวกเขาก็จะเห็นร่องรอยแห่งอนุภาพและความเมตตาของปรุงในจักรวาลนี้ ทั้งที่ได้มีการตักเตือนสั่งสอนและชี้แนะทางที่ถูกต้องและทางรอดแล้วก็ตาหมูม่ชนของนัวก็ยังดื้อรั้นอยู่กับการปฏิเสธศรัทธาการหลงทางและการผินหลังให้พวกเขาเหยียดหยามการเรียกร้องเชิญชวนของนบีของพวกเขาคือนบีนุอะไลัยสลามจงกระทั่งอัลลอฮ์ทรงทำลายล้างพวกเขาด้วยการจมน้ําตายบทน,นี้ได้จบลงด้วยการขอพรของนบีนวอะลิสลาม แกมูชนของเขาให้ประสบความพินาศและความหายนะหลังจากที่ใช้เวลาอยู่กับพวกเขาเป็นเวลาถึง950ปีเรียกร้องเชิญชวนพวกเขาให้เคารพพักดีต่ออ้อองเดียวจิตใจของพวกเขาไม่ได้อ่อนไหวลงเลยการตักเตือนและการเตือนสัมทับไม่ได้อำนวยประโยชน์อัใดแก่พวกเขาเลยด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ إ أ แท้จริงเราได้ส่งนัวไปยังกลุ่มชนของเขาโดยบัญชาว,ว่าเจ้าจงกล่าวเตือนกลุ่มชนของเจ้าก่อนที่การลงโทษอันเจ็บปวดจะมาถึงพวกเขา เขากล่าวว่าโอ้กลุ่มชนของฉันแท้จริงฉันคือผู้ตักเตือนัชัดแจ้งของพวกเจ้าพวกเจ้าจงคารพพักดีอัลลอฮ์เถิดและจงยำเกรงพระองค์และจงเชื่อฟังปฏิบัติตามฉัน พระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าในความผิดของพวกเจ้าและจะทรงผ่อนผันให้แก่พวกเจ้าจนกระทั่งวาระที่ถูกกำหนดไว้แท้จริงวาระของอัลลอฮ์นั้น เมื่อมาถึงแล้วมันจะไม่ยืดเวลาออกต่อไปอีกหากพวกเจ้าได้รู้ قال, รบบ ah เขากล่าวว่าโอ้พระผู้อิบานของฉันถ้าจริงฉันได้เรียกร้องกลุ่มชนของฉันทั้งกลางคืนและกลางวันได้เรียกร้องกลุ่มชนของฉันทั้งกลางคืนและกลางวัน แต่การเรียกร้องเชิญชวนของฉันไม่ได้เพิ่มพูนสิ่งใดให้แก่พวกเขานอกจากการหลบหนี และแท้จริงทุกครั้งที่ฉันเรียกร้องเชิญชวนพวกเขาเพื่อที่พระองค์ท่านจะได้อภัยโทษให้แก่พวกเขาพวกเขาก็เอานิ้วมือของพวกเขาอุดหูของพวกเขาแล้วเอาเสื้อผ้าของพวกเขาคลุมโปง่งและพวกเขาดื้อดันและหญิงยโสด้วยความจงองหองรันแล้วฉันได้เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาอย่างเปิดเผยขันแลนว แล้วฉันก็ได้ประกาศแก่พวกเขาอย่างเปิดเผยและยังได้บอกกล่าวแก่พวกเขาอย่างลับๆอีกด้วยฉันได้กล่าวว่าพวกเจ้าจงขออภัยโทษต,ต่อพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าเถิด พระแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยโทษพระองค์จะทรงหลั่งน้ำฝนลงมาอย่างมากมายแก่พวกเจ้าและพระองค์จะทรงเพิ่มพูนทรัพย์สินและลูกหลานแก่พวกเจ้า และจะทรงทำให้มีสวนอันมากมายสำหรับพวกเจ้าและจะทรงทำให้มีแม่น้ำหลายสายแก่พวกเจ้าทำไมพวกเจ้าจึงไม่สำนึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลําไมพวกเจ้าจึงไม่สํานึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลล และความจริงพระองค์ทรงสร้างพวกเจ้าตามลำดับขั้นตอนพวกเจ้าไม่เห็นดอกรู้ว,ว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดเป็นชั้นๆอย่างไรและทรงทำให้ดวงจันทร์ในชั้นฟ้าเหล่านั้นมีแสงสว่าง และทรงทำให้ดวงอาทิตย์มีแสงจ้าแล้วเราทรงบังเกิดพวกเจ้าจากแผ่นดินเช่นพืชผัก um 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 ja. และวทรงทำให้พวกเจ้ากลับคืนสู่แผ่นดินและจะทรงให้พวกเจ้าออกมาอีกเพื่อฟื้นคืนชีพัล้วาอาิสาา แล้วล่อทรงทำให้แผ่นดินนี้ราบเรียบสำหรับพวกเจ้าเพื่อพวกเจ้าจะได้สัญจรไปมาตามพื้นที่โล่งกว้างนั้นนัวได้กล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ถ้าจริงพวกเขาได้ฝ่าฝืนชันและเชื่อฟังผู้ที่ทรัพย์สินของเขาและลูกหลานของเขาไม่ได้เพิ่มพูนอันใดแก่เขานอกจากการขาดทุนและพวกเขาได้วางแผนร้ายอันยิ่งใหญ่ และพวกเขาได้กล่าวว่าพวกเจ้าอย่าได้ทอดทิ้งพระเจ้าทั้งหลายของพวกเจ้าเป็นอน,นขาดพวกเจ้าอย่าได้ทอดทิ้งวัดและสะุะและยากูสุสและยาอุกและนัชเป็นอน,นขาด และความจริงพวกเขาได้ทําให้หมู่ชนจํานวนมากหลงดังนั้นขอโปรงท่านอย่าได้เพิ่มอันใดแก่พวกอาธรรมเหล่านั้นนอกจากการหลงผิดเท่านั้นอันเนื่องจากความผิดอันมากมายของพวกเขาพวกเขาจึงถูกให้จมน้ำตาย และจะถูกให้เข้าอยู่ในไฟนรกดังนั้นพวกเขาจะไม่พบผู้ช่วยเหลือสำหรับพวกเขาอื่นจากอัลลอฮและนูห์ได้กล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ขอพระองค์อย่าทรงปล่อยให้พวกปฏิเสธศรัทธาหลงเหลืออยู่บนแผ่นดินนี้เลยอินนะกะอิตะดะรฮฮุยุลลูอิบะดะกะวลายลิดูอิลลาฟาจรันกัฟฟารานพระแท้จริงหากพระองค์ท่านทรงปล่อยให้พวกเขาหลงเหลืออยู่พวกเขาก็จะทําให้ปวงบ่าวของพระองค์ท่านหลงผิดและพวกเขานั้นจะให้กําเนิดแต่พวกเลวทราม

และผู้ที่เข้ามาในบ้านของฉันเป็นผู้ศรัทธาและบรรดาผู้ศรัทธาชายและบรรดาผู้ศรัทธาหญิงและพระองค์อย่าได้เพิ่มอันใดแก่พวกอาธรรมเหล่านั้นนอกจากความพินาศเท่านั้น